สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ในประเทศต่างประเทศเนาะครับ พี่น้องผู้ใช้แรงงานต่างดินแดนทางเมืองนอกเมืองนา เป็นกำลังใจให้เด้อพี่น้องเอ้ย ผู้ใช้แรงงานทุกสาขาอาชีพ เช้ามื้อนี้ก็พ้อกับช่องลุงอ้วนบ้านนาพี่น้อง พิกัดก็อยู่พี้เด้อพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ลุงอ้วนออกมาไฮ่มานา มาเยี่ยมยามถามข่าวพี่น้องผู้นอนไฮ่นอนนาเฮือนกับลุงอ้วนนี่ละ เพิ่นนอนไฮ่นอนนาอยู่นี่หลายปีดีดากันแล้ว แต่ลุงอ้วนผ่านมาผ่านไปอยู่นี่ มาหาเก็บเห็ดนำโคก พิกัดก็อยู่พี้ละ โคกหัวหินกวางหรือโคกลุบคา คนพี่น้องเกษตรกรผู้เพิ่นเลี้ยงควายกำลังย่างออกมา ขออนุญาตครับ สวัสดีครับ โอ้ ขออนุญาตถ่ายทำเด้อพี่น้องเอ้ย อันนี้เพิ่นเอิ้นโคกหยัง ห้วยหยังครับนี่ ฮะ
โคกลุบคา
โคกลุบคาบ่ครับ
ครับ
โคกลุบคา อยู่หว่างกึ่งกลางกับหนองหัวห้วยคู่ หนองแอกเนาะ
ครับ
อันพ่ออยู่ไสครับ อยู่บ้านหนองแอกคือบ้านไหนนี่
หนองแอกครับ
หนองแอกเนาะ
ครับ
โอ้ คุณพ่อเพิ่นอยู่บ้านหนองแอกครับ ชื่อว่าจังไดครับ ขออนุญาตเถอะ
ชื่อนายแพงครับ
นายแพง
พ่อแพง ปักขมา
พ่อแพง ปัทมา
ปักขมา
ปักขมา โอ้ ขอบคุณหลายเด้อคุณพ่อเอ้ย
ครับ
อาจจะขออนุญาตถามไถ่จักหน่อย ถามข่าว ถามข่าว ผู้นอนไฮ่นอนนา อันงัวควายเฮานี่จักตัวครับพ่อ
14 ตัวครับ
14 ตัว
ครับ
โอ้ ลุงอ้วนผ่านไปผ่านมาเนี่ยบ่ได้แวะถามข่าวถามข่าวจักเทื่อพี่น้องเอ้ย อันนอนไฮ่นอนนาจักปีแล้วครับนี่
โอ้ย หลายปีแล้วครับ 5 ปีเลย
หลายปีแล้ว
ประมาณ 5 ปีแล้ว
โอ้ หม่องอยู่หม่องเซา
ครับ
หม่องอยู่หม่องเซาเพิ่นพี่น้อง โอ้ย เป็นธรรมชาติอีหลีพี่น้องเอ้ย มีแต่โคกแต่ป่า คอกควายเพิ่นก็เฮ็ดแบบบ้านๆ เฮาแบบธรรมชาติ อยู่กับธรรมชาติอีหลีเด้พี่น้องพุ่นน่ะ โอ้ อันนี้คืออีสานขนานแท้ ลูกทุ่งขนานแท้เลยพี่น้องเอ้ย พุ่นน่ะ คือคอกควายแต่สมัยพ่อสมัยแม่เฮาพาอยู่พาเฮ็ดมา สมัยไถ ขาดไสไถ สมัยแต่ก่อน ควายกับควายบ้านๆ เฮานี่เนาะพ่อเนาะ
ครับ
โอ้ อันเลี้ยงควายแบบธรรมชาติแบบดั้งเดิมเฮาแบบนี้ มันมีโรคมีภัยหยังบ่ครับนี่
แต่ลางเทื่อก็มีอยู่ครับ
เออ โรคแนวไหนหลักๆ นี่
อันเป็นไข้เป็นนี่แหละ
อ๋อ เป็นไข้เป็นหยังเฮาก็เอาหมอหยังมาฉีดยาธรรมดาเลยเตี้ย
ครับ
ก็เซาไป
เซาไป เอาหมอมาเบิ่งให้ ฉีดยาให้
อันเฮามีพ่อคุ้มฝูงบ่ครับนี่ มีบ่ ครับ ใส่บักตัวใดล่ะ ให้เบิ่งกันนะ ยังพี่ครับ มาไหน ถามข่าว ถามข่าวจังไหนกันนะ ที่มาที่ไป
นี่แหละ
โอ้คุณพ่อเพิ่นก็รูปหล่อได้พี่น้องก็อยู่ในโคกในป่าก็นอนเลี้ยงควายก็ได้ เขาไปเลี้ยงทางใดครับนี่
ลงทงหน้านี่แหละครับลงทงนี่
โอ้ปล่อยไปน้ำทงน้ำทางมื้อนี่ติ
ครับจะเลี้ยงที่นั่นตามหน้าห้องนี่แหละ
โอ้เพิ่นเอิ้นห้วยลุบคาเนาะแถวนี้เนาะ
ครับ
พิกัดอยู่พี่ละพี่น้องเอ้ยลุงอ้วนก็อยู่ในโคกในป่ามาเยี่ยมยามถามข่าวพี่น้องผู้เพิ่นเลี้ยงควาย โคกลุบคา ระหว่างหนองหอยห้วยคู่ตำบลนาหนังโพนพิสัยหนองคาย คุณพ่อเพิ่นก็อยู่หนองแอกเนาะหนองแอก
ครับ ที่น้องแอกครับ
ตำบลผือ
ตำบลนนพือครับ
ตำบลบันผือตำบลใกล้เคียงกันกับตำบลนาหนังนี่นะครับ ตำบลบันผืออำเภอโพนพิสัยจังหวัดหนองคายคือกัน โอ้ ควายมีจักตัว10กว่าตัว
14ตัวครับ
14ตัวขายจักตัวไปครับปีนี้
บ่ได้ขายครับปีนี้
พันขาย
เรื่องอะไรบัดนี้เอา ค่ากันมาจังกันบัดนี้
ควาย14ตัว ปีนี้พันขายทุกปีขายอยู่ตัวนั่นบ่
ขายอยู่ครับ
ปีนี้คิดว่าบ่นี่คิดว่าสิขายบ่สิเปิดราคาหน้าคอกบ่
คือได้อยู่ <laughs> ขายได้พอได้ใส่พอได้ใส่อะครับ
เอ้ยอยากขายอยู่บ่อยากเปิดราคาอยู่อ๋อสิขายตัวใดล่ะครับซุมว่าอยากขาย
เพิ่นละคู่นั่นคนละ
ใส่คู่ใด
คู่
คู่เพิ่นหยอกกันอยู่คุณบ่
ครับ
อ๋อ
มันเดี๋ยวค่าเขา
เป็นควายบ้านๆพี่น้องเป็นควายบ้านๆกันตามภาษาไทยบ้านเฮาพ่อค้าเขาเอิ้นนี่เอิ้นควายปลากระแยงว่าซั่นพุ่นเพิ่นกำลังสุบเขากันอยู่พุ่น
ค่าเขากันเนาะ
นี่ครับเพิ่นกำลังหยอกกัน
เดี๋ยวมันค่าเขาค่ากันเขาค่าเสื้อกันหรอก
บัดนี้เขาส่วนเขาไปเข้าบัดนี้ เพิ่นสิออกได้บ่เพิ่นไปปลดให้
คนจะไปปวดอยู่เดือนละครับ
ครับครับไปปลดดูคุณพ่อเอ้ยเดี๋ยวเข้าเพิ่นสิขาดเด้อเนี่ย นี่แหละครับ วิถีชีวิตเกษตรกรผู้นอนไห้นอนหน้าเลี้ยงควายพี่น้องเอ้ย ควายกับควายบ้านๆเฮานี่แหละบ่เป็นควายงามควายประกวดน้ำเพิ่นดอก แบบลูกทุ่งแบบบ้านๆเฮานี่ละ ควายมันหยอกกัน เข้าไปฆ่าพี่น้อง คุณพ่อเพิ่นกำลัง ปลดไปแก้อยู่พุ่น
เข้ากัน
ออกแล้ว <laughs> โอ้ควายมีแต่ควายดังเดิมควายมีแต่ควายแม่คอกเบิดบ่ครับอยู่นี่
ครับ
นี่ซุ่มเขายาวๆใหญ่ๆนี่
ครับ
เขาบ่ได้ซื้อเขามาเพิ่มมาเติมตัวมีแต่ควายในคอกเขา
มีแต่อยินที่ขวาครับ
โอ้ มีแต่ควายในคอกในหลักนี่แหละพี่น้องเอ้ย แล้วว่า บ่ได้ซื้อมาเพิ่มมาเติมดอก มีแต่สิขายออกก็ท่าน มีบ่ค้ามาเลาะคอกให้ไปล่ะ มีบ่
มีอยู่เดี๋ยวนี้ว่าใครมีหรอครับตะกล้วยลงมานี่
โอ้ราคาควายลงพ่อค้าบ่มาเลาะให้เลย
ครับ ครับ เพิ่งอยู่ป่า
ทั้งอยู่ป่า
เออ
อยู่ลึกลับเติบนี่พี่น้องเอ้ยบางลุงอ้วนสิ ถ่ายภาพบรรยากาศรอบๆหมองเราอยู่ไห้เบิง เราอยู่ลึกลับเติบ ว่าน่ะลุงอ้วนเขามากันบ่สังเกตสิบ่เห็นมันเท่าไป <coughs> มีแต่เสียงนกเสียงกาเสียงนกเสียงหนูพี่น้องเอ้ย แตกแซวๆอยู่ เราอยู่กับธรรมชาติอีหลี นี่บริเวณ บรรยากาศโดยรอบเถียงไร่เถียงนาเรา หมายว่า ฟืนไฟนี่ เราสิใส่ตะเกียงแบบสมัยเก่าเฮาเลยล่ะ
ใส่โซลาร์เซลล์ครับ
บ่ ปวดเราอยู่กับยายสองคน
น้ำโซลาร์เซลล์แล้วน้ำลงไป
ใส่พลังงานโซล่าร์บ่ครับนี่
ครับ
โอ้ตะกี้ก็ใส่ตะเกียงธรรมดามานี่
ครับ
ใส่พลังงานโซลาร์เซลล์จักปีแล้วครับนี่
ฮะ
จักปีแล้วใส่มาโซลาร์เซลล์นี่
ปีนี้เหรอครับ
โอ้เขาก็ลงบ่ <laughs>
ครับเออลงปีนี้ ร้านไม่ใช่ไหน
หลานมาติดตั้งให้
ครับ
โอ้ใส่ละคู่ได้ก็ครับขึ้นมาสิขาย
นี่ดิคุย นี่ดิ
บักเทิกได้บ่
เอา
ค่
จะนั่ง
อยผูมันบ่นี่
เพื่อผัวครับ
นี่นะครับ ตัวนี้สองตัวทุกเพิ่นหยอกกันมัน
ครับ
กล้วยปลากระแยงเพิ่นได้จักปีแล้วครับนี่จักขวบแล้วนี่ สองไป
2-3นี่ครับเริ่ม
2-3 ปีเนาะเบิ่งเขาเบิ่งหูเบิ่งหางเพิ่น ว่ากล้วยบ้านๆพี่น้องเพิ่นใส่พอพันธุ์พอคุ้มฝูงลูกผสมแม่แม่ผสมลูกเจ้นี่แม่นบ่
ครับ
เออ
มันบ่มีขวด อื่นอื่นมาเสื่อง
เพิ่นเลี้ยงแบบบ้านๆเลี้ยงแบบธรรมชาติ
เอาไปพอได้
ครับ
เลี้ยงเพิ่น
พอได้เลี้ยงน้ำเพิ่นเราบ่เน้นทาง ว่าที่พัฒนาสายพันธุ์ แล้ว แบบกล้วยคอกผสมกันเลย มันก็เลยออกลูกมาเป็นกล้วยปลากระแยงครับพี่น้อง นอกจากที่จำนายออกนี่แหละคู่นี่แหละนะครับนี่คู่หยอกกันนี่ <laughs> อย่างมาเขากล้องเลยเนี่ยลาอยากง่ายบ้านบ่ลูกอยากง่ายบ้านบ่เนี่ยอยากมาดมกล้องเนี่ย <laughs> โอ้ยชีวิต บ้านๆครับพี่น้อง ชีวิตธรรมศาสตร์อยู่กับธรรมศาสตร์ ส่วนธรรมศาสตร์อีหลีดิ
เก็บดอกกระเจียวดอกผัก
โอ้อยู่กับโขกกับปลา เก็บดอกผักดอกกระเจียวพี่น้อง ผักหวานที่พ่อออกหรือว่านี่ฮะ
ออกแล้วครับ
มีจากจันห้องมาแถวนี่
ห้องก็บ่ห้องหลายหรอก บ่หลาย
มันสิสูญพันธุ์ที่คนเอาไฟมาจับเนาะมาไต่
ครับ เพิ่นเอาไฟมาไต่เพิ่นจับมัน
ห้องไว้เท่าไรครับราคาห้องผ่านไว้เนี่ยปลากระแยงสองตัวนี่
30 ตัวครับ
30ตัวละ 15โอ้ตัวละ15,000
ครับ ครับ
สรุปแล้วคือคู่นี่ห้องผ่านไว้30,000 บาท
ครับ
อยู่ในโคกในป่า ผู้ใดคิดว่า อยากเอาไปเลี้ยงหรือว่าไปใส่เวียกใส่งานอิหยังก็ มาหาได้ครับพี่น้อง นี่ล่ะ ฟาร์มเพิ่นคอกเพิ่นคอกกันบ้านในโคกในป่าลุบคา บ้านหนองแอก ตำบลบ้านผือโพนพิสัยหนองคายพี่น้อง ลุงอ้วนผ่านมาซอกเห็ดนี่ได้ดอก หม่องเคยมาเก็บเห็ดเก็บผักหวานนี่แหละแถวนี้โคกนี่ ปลากีกปลาหั่งพี่น้องเอ้ย มาย่ำขึ้นโคกไหลไปนี่มันมียุ่งบ่ครับ
มีอยู่ครับ
ในจูดไฟดังไฟบ่
จุดกันยุงครับ
โอ้จูดจากกันยุ่ง
ยา ครับ
เพิ่นก็ยุ่งสิเหรอติ โอ้กล้วยปลาครับกล้วยปลาอีหลีพุ่นน่ะ
ทนยุงทนหีนั่นแหละ
เออเพิ่นปรับสภาพใส่กับธรรมชาติอีหลี ทนยุ่งทนหินทนเหลือกว่าซั่น เมืองลังค่าคอกคนโลด
เฮ็ดให้ดีแล้วก็จองมาเด้อ
เฮ็ดให้ดีแล้วราคาก็บ่ขึ้นดอกติ <laughs> แล้วว่าเฮ็ดของหรูหราบ่ได้ค่าราคาก็บ่ขึ้นดอกว่า <laughs>
ราคากล้วยก็บ่ขึ้นก็ขี้คร้านเฮ็ดตัว
โอ้ เอ อ บ่คือจากเปลี่ยนเอาไอ้หยังก็เอางัวมาเลี้ยงคือเพิ่นบ่ครับหรือจังได
โอ้บ่ครับ
เอ
<laughs> มันย่างไปเนาะบ่ไหว
อ เอาขังคอกคือกันบ่คือจังไดแต่ว่าให้มาเลี้ยงใส่กันแล้วสู้เลี้ยงควายบ่ได้บ่หรือจังได ความเป็นอยู่ความไปความมา
ความไปความมามันก็สู้ควายบ่ได้แล้วควายมันอยู่ดีมันเล่มดีครับ
เออกล้วยมันเล่มดีอยู่ดีกว่า
ครับ
อืม
งัวมันก็สิย่างไปเรื่อยๆตัวงัว แต่ว่าเขาเจ้าก็บ่เลี้ยงนำกันอยู่หมู่งัวก็ได้
<laughs> บ่ อยู่คอกอยู่ไสครับฟาร์มอยู่ไส
คอกอยู่อันนี่ละมันมองอันโค้งนี่นะ
เออ
แต่ว่างัวเขาเจ้าเอาเขาไปทางใน
อืมครับครับ
เขาเจ้าลงมา คอกก็10ตัวงัวเขาเจ้า
บ่ โอ้สิเปิดราคาขายดอกติ
ครับ
เปิดราคาขายหนาคอกอยู่ดอกบักเถิกน้อยสองตัวพี่น้องเอ้ย เป็นกล้วยบ้านๆเฮานี่ล่ะมาเบิ่งมาชมเอา เราห้องผ่านไว้30,000ว่าซั่นสองตัว ตัวละ15,000 บาทว่าซั่น สนใจทักทายต่อรองได้ว่าซั่น เป็นห้องผ่านไปซื้อดอก มื้อนี้ก็คือครึ้มฟ้าครึ้มฝนนี่แหละพี่น้องเอ้ยบ้านลุงอ้วน เขตตำบลนาหนังเขตตำบลผือนี่ พี่น้องผู้ใส่แรงงานต่างดินแดนทางเมืองนอกเมืองหน้าเป็นไดเนาะในประเทศต่างประเทศก็ได้ ฝนตกลิ้นบ่เนาะคือทางบ้านลุงอ้วนบ่เนาะ เอาบอกเบอร์โทรอีกหน่อยนะครับที่พี่น้องทักมา
โอ้ ผมมันบ่มีเบอร์โทรครับ
จำบ่ได้บ่
ครับของยายพุ่นล่ะ
<laughs> จำบ่ได้
ผม
เราอยู่โขกอยู่ป่าเราบ่ถือโทรศัพท์กันแล้วว่ะ
บ่ถือโทรศัพท์
เอาทักมาหาลุงอ้วนก็ได้ครับผมไปยัง 0833403595 เด้อเบอร์ลุงอ้วนพี่น้องเอ้ย ทักทายมากก็ได้ ผู้สนใจ ควายบักเถิกน้อยสองตัว มันห้องไว้ซื้อดอกตัวละ15,000มาเยี่ยมมายาม มาถามข่าวมาทักทายมาได้ ผู้สนใจอยากเอา ควายบักเถิกน้อยสองตัว นะครับ เดี๋ยวลุงอ้วนที่ถ่ายภาพบรรยากาศโดยรอบเทียงไห้เทียงหน้าให้โลกให้เบิ่งกัน ย้ายทางไหนเนาะคือมีแต่ตาเนาะ เก็บ หมากไม้หมากไหลเก็บผักเก็บมี โอ้ไห้หน้าเพิ่น นี่น้ำฝนตกมาหันบ่ได้จับเอื้องบ่ครับ
บ่
ฮะ
บ่มีครับ
บ่มีบ่
ครับ
เอาแตะเก่าคือแถวลุบคาแถวหัวเห็นกวางเลยตัว สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับยายครับสวัสดีครับขออนุญาตถ่ายถ้ำเด้อมื้อนี้ มาถ่ายถ้ำลง YouTube ตัว เปิดราคาหนาคอกควายบักเถือกไข่พร้อม นี่นะครับ ของปลูกของฝัง ตายายนอนทง นอนหน้า ส่วนอายุในกินมื้ออึดบ่อยาก เทั้งธรรมศาสตร์เทั้งบ่ธรรมศาสตร์ เทั้งปลูกเอง บ่ปลูกเองน้ำโขกน้ำปลาครับผักหวานไข่มดแดง ฤดูกาลจังไรก็เห็ดปลาเห็ดโคกได้ครับบัดพี่น้องเอ้ยมาเยี่ยมมายามเด้อ พี่ละ สองตายายนอนไห้นอนหน้าเลี้ยงควาย ฝนตกฟังสองสามมือมันน้ำเต็มห้วยเลยพี่น้องเพิ่น ครับลุงอ้วนบ้านนาเด้อพี่น้องเอ้ยช่อง YouTube กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับขอให้เบิ่งได้ นี่นะครับโอ้บ้านเพิ่นกะเฮ็ด เทียงไห้เทียงหน้าเพิ่นกะเฮ็ดท่านสมัยเด้อพี่น้องเพิ่นน่ะ ออกแบบ มีของหวานพร้อมบ่ได้เพิ่นน่ะเคี่ยกล้วยเพิ่น นี่ ผมซื้อมาบ้านป้าอีหลีครับ บ้านป้ากลางดง อยู่กับธรรมชาติอีหลีมีแตะโขกตะปา ครับสำหรับคลิปนี้ลุงอ้วนก็สิขอปิดคลิปเพียงเพียงนี้ก่อนเด้อพี่น้องเป็นการเปิดราคาหนาคอก กลางโคกกลางป่า ให้คุณพ่อทั้งบ้านหนองแอกตำบลผือเฮา เพิ่นว่าสิขายควายเถือกหน่อยสองตัวท่าน ขอบคุณพี่น้องผู้เขามาเบิ่ง รับชมของคลิป ช่องของลุงอ้วนบ้านนา ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังแรงใจพี่ ให้ลุงอ้วนบ้านนาเด้อพี่น้อง ขอความสุขความเจริญเป็นของพ่อแม่พี่น้องเบิดทุกผู้ทุกคนครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับคุณหมอครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับยายครับขอบคุณหลายเด้อ
อันมั่งจังมือแล้ว
ที่ให้ลุงอ้วนในท้ายถ้ำคลิปนี่ อะไรครับ
มั่งจังมือแล้วอันรถนะมามั่งป้าอยู่นี่